สวัสดีจ้าแฟนหงแดงนะครับผมมาแล้วครับ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับผมนี่เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมอยากจะให้ลงนะครับผมคือเป็นการจัดตัวแบบกึ่งจัดเต็มกึ่ง rotation นะครับผมก็ ไม่รู้ว่าถูกใจเพื่อนๆกันไหมครับลองดูนะครับก็ผู้รักษาประตูนะครับเป็นอาริซอนคนเดิมนะครับคนดีคนเดิมพ่อหมีของเรานะครับขาดไม่ได้นะครับถ้าขาดนี่ก็ ตายห่ากันแน่นอนครับโอ้โหโดนยิงถล่มทลายแน่เซฟไม่รู้จะเซฟไงนะครับถุงมือนี่ขาดไปหลายคู่เลยนะครับสำหรับอาริซอนนะครับ เซนเตอร์คู่ครับก็เป็นฟันไดกับมาติปครับอยากให้ลงถึงแม้ว่าโกนาเต้น่าอาจจะยังฟิตแล้วนะครับผมน่าจะฟิตแล้วนะครับแต่มองว่าอยากให้มาติปลงก่อนนะครับผมฟันไดนะครับ ซ้ายนะครับผมเป็นซิมิคาร์นะครับผมก็คงต้องลงเล่นเหมือนเดิมนะครับส่วนขวาก็เป็นเทนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนกลางสามตัวเนี่ยตรงกลางยังไงก็ต้องฝากความหวังไว้กับฟาบินโญในเรื่องเกมรับไว้อยู่แล้วนะครับผมส่วนทางซ้ายเนี่ยก็อยากให้เตียโก้ลงก่อน เพราะว่าเกมยูฟ่าเนี่ยครับผมคิดว่ามันมีแรงกดดันอะไรเยอะนะครับผมผมคิดว่าเตียโก้เนี่ยน่าจะ มีเอ่อมีมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าคุมแล้วว่าดึงมีความเก๋าอะไรที่ยัง ช่วยเหลือทีมพยุงทีมได้ในแดนกลางนะครับส่วนทางขวานะครับเอ่อผมอยากให้อาตูลงนะครับเพราะว่าเรนเจอร์เนี่ยถือว่าเป็นทีมจากลีกสกอตแลนด์เนี่ยอาจจะภาษีไม่ได้เทียบเท่ากับเราแต่คิดว่าอาตูก็พร้อมที่จะลงนะครับยังไงก็ลองเอาลงเล่นเลยนะครับผม ส่วนสามประสานนะครับก็เป็นดีอาร์กับโมซาร่านี่ขาดไม่ได้แน่นอนครับสองคนนี้ยังไงก็ต้องเข็นลงทุกนัดก่อนตัวจริงนะครับผมบอกเลยว่ายังไงต้องสองคนนี้ลงแน่นอนนะครับผม ส่วนตัวหน้าเป้านะครับเป็นนูนเยสนะครับผมผมอยากเห็นคนนี้ลงก่อนนะครับแต่ ก็ต้องรอลุ้นว่าคล็อปจะให้ใครลงก่อนนะครับ ส่วนถ้าจากที่ผมลงรูปไปนะครับผม ให้ผมเดาใจเจนคอปนะครับตรงที่ผมลงเป็นอาตูนะครับอาจจะเป็นฮาวิเอเลียตนะครับผม แล้วก็หรือไม่อาจจะเป็น เจมิลเนอร์หรือแฮนเดอร์สันก็ได้นะครับผมผมมองว่าอาตูอาจจะยังไม่ได้ลงครับให้เดาว่าอาจจะเป็นฮาวิเอเลียต ส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นนูนเยสหรือว่าเป็นดิโอโกโชต้านะครับผม ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับผมเพื่อนๆคิดว่าอยากให้แผนเป็นแบบไหนแบบตรงกับผมไหมหรือว่าเอ่อคิดว่าใครควรลงก่อนหรือว่าสำรองอย่างนี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับผมสำหรับตัวอันตรายของเอ่อเรนเจอร์นะครับก็ มีนักเตะเก่าของเรานะครับอย่างเคนนะครับผมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับโอ้โหทั้งแอสซิสต์ทำประตูอะไรก็ถือว่าดีครับสำหรับคนนี้ก็อันตรายครับกองหน้าเขาก็โอ้โหทำประตูน่าจะ เจ็ดแปด ลูกนะครับผมสำหรับโคลักอะไรอย่างนี้นะครับก็ อันตรายครับผมก็ประมาทไม่ได้ครับสิ่งที่เรายังเหนือกว่าเรนเจอร์คืออย่างเดียวเลยครับผมคือเล่นในบ้านและเสียงเชียร์แล้วก็ความเก๋าที่ยังมีมากกว่านะครับสำหรับฟอร์มนี่ไม่ต้องพูดถึงเรนเจอร์ดีกว่าแน่นอนนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปติดตามรอรับชมครับคืนนี้นะครับผมตีสองอย่าลืมครับรอลุ้นกันไว้กลับมาพูดคุยกันใหม่ครับขอบคุณมากครับผมสำหรับการติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ